วันนี้วันพระนะคะทุกคนไหวพระแล้ววันนี้อีแม่มาแม่ข่าวสวัสดีค่ะ
เอาแมวดีครับ
อีแม่แตนมากอีแม่แตนมาวันนี้วันพระค่ะใกล้บ้านสารคาม
ค่ะ นี่ไก่บาดสารคามกัน
สารคามบ้านบักอายเอาเสียงร้องออกสู่แฟน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มากลมลงกันเลยกลมลงอีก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 กลมเออ เอา
ว่าได้กินอยู่
แม่น
แม่น
บ้านเฮาบ้านเฮาหัวกันหนาวบ่แม่นหรือหนาวได้จัง
เมื่อมันหนาว
ก็น้ำหมู่บ้านนี่ล่ะ
มันหนาวพร้อมกันกับเฮานั่นล่ะมันก็หนาวพร้อมกัน
เออ ครับ
แต่ว่าใครอยู่เด้มื้อนี้บ่ลมมื้อวานนี้โอ้
เออมื้อนี้ลมงามเว้นลมมาเลยมื้อนี้อยู่บ้าน
วันนี้อีแม่แตนมาโต้ลมหนาวนำกันเอามาคือบางเดี๋ยวจะอุ่นอยู่ติแม่อุ่นบ่นี่
ก็เจ้าส่งมาให้ไหม
แล้วน่าโต้ลมหนาวมามานอนโต้ลมหนาวไงเปลี่ยนบรรยากาศ
นอนเท่านี้แหละ นอน
มาเปลี่ยนบรรยากาศทันดี
เปลี่ยนงอกว่าก็จังสิเปลี่ยนแต่ว่าไปเร็วๆแล้วสิมาคือเก่า
โอ้ยหน่อยให้อีแม่
สังกะสีเฮาบ่สิเอาไว้จังซี่นะ
สังสังกะสีเราก็เอามาจากสี่แผ่นแล้วให้มันเรามาล้อมแต่เฉพาะฝั่ง
หัวหน้าแล้วแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้
เฮาสิเอาขึ้นรถคันนั้นอันนี้เพื่อแผน
โอ้ยมื้อนี้มาลำ
มี มันมีรถขึ้นอยู่
ให้อ้อยจัดเถียงหัวหน้าแล้วแต่งหน้าแล้ว
แม่นรถรถ นั่งร้านรถคันไฟมันก็มีที่ว่างแต่กี้เราก็เอาขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
แม่ฮ้องบ่แม่มื้อนี้แม่ฮ้องบ่ทาแป้งเหรอ
เอา
ฮ้องบ่
เอามา
ลองจากก่อนดู
เอามาจากสี่สองแผ่น
ลองจากก่อนดูเป็นขวัญหูขวัญตาแต่
อย่าว่าต่อยให้ซะ
ให้เรามาทำหน้าที่
ลูกๆดู
ให้ให้ซะเถอะ
ว้า ให้ให้ซะต่อไปนะ
ให้ให้ซะ
บ่อย่าให้คันให้นะลูกเต้าสิให้นำสิมาให้หยังก็ต้องพาลูกลำตัว
บ่จังว่าจะให้ว่า โอละเนาะถ้ามันสิให้ก่อน
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนการเปลี่ยนเครื่อง
อากาศเย็นอยู่
แสนกว่าสองแสนเบิ่งแต่ผมเป็นหยังคือเปลี่ยนรถบัส
อากาศนั่งเย็น เอาอันเสียมาส่งเพิ่น
อืม
เสียเพิ่นสั่งว่ามาส่งเพิ่นแล้วบัดนี้จักหน่อยก็สิเมียแล้ว
เอาคือสิเมียไว้เถอะ
มักเนาะ
ได้อยู่เด้อ
คือสิเมียไว้
มันหนาวหั่นแหล้ว
มันหอหนาว
เถอะ เมียเมียมากับไผนี่ผู้ใดพามา
กับน้องมัด
เปลี่ยน
กับแฟนมันแล้วก็แม่รัด
เปลี่ยนเปลี่ยนเอง เป็นเป็นคนเลือกเครื่อง
ก็
โอ้มาเบิดสุคนต่อกัน
แม่
มาเบิดเฮียนเลย
ยังแต่พี่ดีอยู่เนี่ย
วันนี้มาเบิดเฮียนเบิดซาน
แม่น มัน มันไปเลือกเบิ่งเด้มันสิมีบักหลาย
แป๊บเดียวก็กลับแล้วพี่น้อง
มันเลือกเบิ่ง
พุ่นละ
เพราะแต่เปลี่ยน
คอนเสิร์ตแล้ว
สองปี
เบิ่งเจ้าฉากสองฉากก็กลับแล้ว
ตะกี้สาม
มันก็บ่ไกลดอกว่าแล่น
แม่นรถเครื่องปั่นจนว่าผมสิ
เบิ่งลำจักสากสองฉาก
จนว่าผมสิหาย
อาด
จะเป็นเสียงดี
อาดคือรอเถอะว่า
ฮะ
คือรอแต่มื้อนี้แหม่
เออ ไม่ออกขับวัดแม่บังเกิดดิแม่ตาคาดบ้าไปดิแม่
ที่แรกก็บ่คืนดอกบัดนี้ลาจังช่วงจังได๋เออว่ะ
เออ
เออมันก็แม่นของเขาดีเนาะ
เมื่อคืนเนี้ยทำงานไม่สมหน้าที่เลยนะ เล่นเป็นพราหมณ์ทำไมไปใส่ชุดเพชรฉากแรกอะ
โอ้ยมันก็สมปานนั้นล่ะ
ผสมมันก็ต้องใส่ชุดพราหมณ์ไหม
เพราะได้ย่านตอนเรียนเด้ย่านตอนยากออกนี่แม่ไปนั่งถ่าเขาไหม
แล้วก็สิเรียนแล้ว
ตัวเขาที่เรียนแล้วแม่นั่ง
จะบอกหัวหน้าหักค่าตัวเลย
ไม่ต้องพูดไป
พูดถึงอุตส่าห์ว่าสิไปถ่ายคลิปใส่สุดพามขึ้นหานอยู่ อันเหลือมใช้ว่าเขาเปลี่ยนไปใส่สุดเพชรหรอแม่พะนะเอา
ได้ยังไง
สันบอก
ที่บวชไปนั่งดึงโคนขาดึงแง่งๆสลัดดึงมาได้กระเสดือดแล้วเนาะ
กำลังมาสิไปถ่ายออกคลิปนะสิไปเบิ่งขนขนขานะ
ไม่ได้กิน
สิไปเบิ่งขนเชียงนะมันสิเป็นตุ่มใหญ่ปานใด
ไม่ได้กินผมหรอก
เวลา
ถ้ามันใส่สูทผ้าไม่ได้เงียวเลยบ้านนี้
เป็นหยัง
มันโหด
<laughs> มื้อนี้เราสิใส่บ่
นี่นี่ใส่อยู่
ดีโอเค
มื่อนี้เขาเสียวเสียมาส่งแล้ว
ใส่ก็คือใส่เด้อ
ใส่ใส่ดี
มื้อนี้ก็หนาวคือกัน แต่ว่าคันว่าสิใส่แล้วก็ใส่นะ
แล้วเมื่อคืนร้องเพลงไหมหันใจไปได้ขี้มูกกับฟ้องออกเลยไหม
เว้ย
ตอนนี้ฟ้องแบบฟ้องขึ้นน้ำไหลเขาร้องเพลงเลย
โอ้ ยก็เกินไปดอกสัว
เอาอีหลีแม่ฟ้องแบบ
มัน
ไหลแบบที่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 ฟ้องบันนี้หายใจกับพระท่านบันนี้ขี้มูกฟ้อง
มันบ่แม่นขี้มูแล้วคันสิมันไหลคักปานนั้น
แล้วมันร้องเพลงขี้มูกมันหายใจมันฟ้องออกไหม
คันสิไหลปานนั้นบ่แม่นขี้มูกแล้วเป็นแนวอื่นแล้ว
ผู้ดังไง ผู้ดังไง
เพิ่นไหนเพิ่นไหนผู้ใหญ่โพด
เออ
หูใหญ่หมดเป็นสลัด
เออโอ้ยปิดวงนี่ก็สิได้ไปเย็บผู้ดังนี่เนาะ
ข่อยมี
แต่ว่ามื้อนี้
ข่อยมีกาวอยู่เด้
มื้อนี้รอแล้วว่าเป็นตาหมานอยู่
สวัสดีไปสวัสดี
มื้อนี้รอแล้วหนาบ่หยือเป็นตาหมานอยู่มื้อนี้
นี่แหละมันสิประมาณหมองมันเหยอะบ่เหยอะเนี่ย
<laughs>
คันมันเหยอะนี่ได้เงินเด้
เออคือสั่นก็แต่งยื้อๆรถค่ะนะ
ตั้งแต่หนาวมานี่ บ่ได้เงินเลยเพราะว่ามันบ่เหยอะ